สวัสดีครับ อี พี นี้เที่ยวชิมทับทิมกรอบครับ นอกจากน้องขิงจะสาธิตวิธีการทำทับทิมกรอบแล้ว ยังจะพาไปกินทับทิมกรอบเจ้าดังๆด้วยครับ ก่อนอื่นเราไปฟังประวัติของทับทิมกรอบกันก่อนครับ
ทับทิมกรอบเป็นของหวานของไทย ไม่ปรากฏหลักฐานว่าทับทิมกรอบมีมาตั้งแต่สมัยใด แต่ในวันหนึ่ง ในสมัยของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ กรมพระยาสุทธาสินีนาถ ปิยมหาราชปดิวรัดา พระชายาในพระองค์ ได้นำสูตรทับทิมกรอบที่ชาวบ้านรับประทานกันอยู่ทั่วไป มาพัฒนาปรับปรุงและนำขึ้นถวายพระเจ้าอยู่หัว เป็นหนึ่งในพระกระยาหารที่ถูกพระโอษฐ์เป็นอย่างมาก จากนั้นทับทิมกรอบสูตรนี้ก็แพร่หลายไปทั่ว จนประชาชนทั่วไปก็ทำรับประทานและทำค้าขายกันจนปัจจุบัน
เดี๋ยวน้องขิงจะมาทำทับทิมกรอบให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ง่ายมากเลยครับ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนครับ แห้วต้ม แป้งมัน น้ำหวาน ดอกอัญชัน น้ำกะทิ เกลือน้ำตาล ตามชอบนะครับ เทียนอบ ก่อนอื่นมาหั่นแห้วก่อนนะครับ มีดที่น้องขิงใช้เป็นมีดของเด็กนะครับ หั่นเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแห้วมาคลุกกับน้ำหวานเฮลบูบอย เพื่อให้ได้สีชมพู อีกส่วนหนึ่งคลุกกับน้ำอัญชันให้ได้สีม่วงครับ พักไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีสีจะได้ติดครับ และเอามาคลุกกับแป้งมันครับ คลุกแล้วพักไว้หน่อย จากนั้นนำไปลวกและช็อกในน้ำเย็น จะได้ทับทิมกรอบสวยๆแบบนี้ครับ จากนั้นปรุงน้ำกะทิด้วยน้ำตาลกับเกลือ และอบควันเทียนให้หอมครับ น้องขิงจะลองเอาไปให้คุณพ่อชิมนะครับ ต่อมาเรามาตะเวนชิมเจ้าอร่อยกันครับ เจ้าแรกซึงซัมอี อยู่ในโครงการสเตเดียมวัน ถนนบรรทัดทองครับ ทับทิมกรอบเขาทำสองสีเหมือนของน้องขิงเลยครับ น้องขิงเคยมีประสบการณ์มาทำขนมหกที่นี่ครับ ชิมแล้วนะครับ
เป็นไงครับ หอมไหม เทียบกับที่ทำเองเป็นไง คนละแบบ
ของที่นี่หวานหอมชิ้นใหญ่ชามใหญ่ครับ ชอบที่สุดคือเกล็ดน้ำแข็งครับ มาต่อกันแถวบางลำพูครับ ชื่อร้านทับทิมกรอบสยาม น้องขิงสั่งแบบใส่ซาดิมมาด้วยครับ ของที่นี่หอมชื่นใจไม่หวานจัดครับ ร้านต่อไปเราไปแถววังหลัง ใกล้โรงพยาบาลศิริราชครับ ชื่อร้านทับทิมกรอบวังหลัง มีภาพเมนูให้ดูชัดเจนเลยครับ ว่าจะเลือกทานแบบไหน มะพร้าวกะทิที่นี่ชิ้นใหญ่น่ากินมากเลยครับ หอมชื่นใจรสชาติกำลังดีครับ ของที่นี่ทับทิมสีอ่อนๆดูเป็นธรรมชาติ มะพร้าวกะทิเหนียวหนึบหนับหอมชื่นใจครับ ชิมครบสามร้านแล้วนะครับ เซ็งซิมอี ทับทิมกรอบสยาม และทับทิมกรอบวังหลัง อร่อยทั้งสามร้านนะครับ ถ้าขี้เกียจทำที่บ้านก็ลองไปชิมดูนะครับ วันนี้คลิปจบแล้วสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดไลค์ให้น้องขิงด้วยนะครับ